ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สมัยก่อนบ่มีโรงเรียนเนี่ยไปเรียนอยู่วัด ครูอาจารย์สมัยก่อนตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นได้เป็นครูก็ต้องเรียนโรงเรียนกระจายอยู่วัดล่ะก็ได้เป็นครู ซุมื้อนี้โรงเรียนมาหลายมหาลัยมาหลายมันบ่คือแต่ก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ใช้แต่เงินแต่ทองซุมื้อนี้นะมันก็เลยยากลำบากนิดจักหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเมื่อถึงยุคถึงสมัยมันเราก็ต้องได้ซอยเหลือกัน ต้องซอยกันบริจาคต้องซอยกันซอยเหลือกันทุกอย่าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันผู้ใดมีหลายก็แบ่งมา ผู้ใดมีน้อยก็แบ่งมาหน่อยผู้ใดมีหลายก็แบ่งมาหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่า มันตายแล้วเราไปบ่ได้จักคน ตายแล้วไปบ่ได้จักคน เปลี่ยนกันใส่อยู่นี่ล่ะเปลี่ยนกันใส่ในโลกนี่ล่ะเงิน10 บาท20 บาทย้อนกันไปกันมาหรือวนมาหาเจ้าของจักรอบเราพูดกันไป20ใบเดียวกัน ที่ของนี่มันอยู่กับโลกอยู่แล้ว พวกเรามาเพื่อช่วยเพื่อใส่ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ถ้าใส่บ่เป็นเป็นแต่ประโยชน์ตัวเองบ่เป็นประโยชน์ผู้อื่นนั่นก็คือว่าขาดทุน บางคนขี้ตะโลภขี้เหนียวขี้ถี่ ได้มาเท่าใดก็กอดไว้หอบไว้ ตายแล้วเอาไปนำบ่ได้เฮ็ดเซเวอยู่ว่า บ่ได้ประโยชน์หยังเด้ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือเฮ็ดให้มันละเอียดเข้า ทรัพย์ที่มันหยาบๆเนี่ยเงินทองเข้าของมันเป็นของหยาบ มันตามเข้าไปบ่ได้ เขาต้องเรียนมาละเอียดเฮ็ดจังได๋สิเป็นละเอียดคือการบริจาคทานให้ทาน บริจาคเพื่อแผ่แก่ผู้อื่นเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละถึงสินำเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลส่วนนี้แหละที่ติดตามเข้าไปเวลาเขาละโลกนี้ไปแล้ว อย่างอื่นไปบ่ได้ เงินซานบ้านซองรถลามาเขายังไปนำบ่ได้จักอย่างที่มันนี่เบิดคนอื่นก็มาใช้ต่อ อยู่ในโลกนี้แหละเบิดอะแต่คนใส่อยู่เบิดที่สุดแล้วคือจังเหล็กจังหยังสิ โดนกระเปื่อยเป็นสนิมเป็นหยังไปก็เบิดคือกัน ไม่ไปเอาไปนำได้จักคน เพราะนั้นให้พากันเข้าใจเรื่องนี้ให้พากันซอยเหลือซึ่งกันและกันโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนน้อย แต่ว่าความสามัคคีความฮักความสามัคคีของเฮา มันยิ่งใหญ่ เบิ่งแต่ละปีทอดผ้าป่าแต่ละปีนี่ก็บ่ได้บ่น้อยเด้ ได้หลายกว่าบางวัดอีกเด้ บ่ว่าเด้ โรงเรียนได้หลายกว่าวัดพุ่นเด้ เพราะว่าหยังนะเด้เพราะว่าความสามัคคีของเพิ่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเพิ่น ความนึกถึงบุญคุณของเพิ่นเด้เพิ่นไปเรียนจบแล้วเพิ่นไปมีการมีงานทำ เพิ่นก็มาซอยเหลือนี่คือการบ่มเพาะ บุคลากร ของหมู่บ้านของตำบล ของอำเภอจนไปฮอดประเทศชาติคือการบ่มเพาะจากที่วัดจากโรงเรียน ถ้าบ่พอจากนี้ไปมันก็สิ จะเรียกไปแล้วบัดนี้ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป บ่หัวซากันแล้วก็ สามก้อนเสาก็บ่มีแล้วบัดนี้ แตกซะเอาไปเลย บ่เป็นก้อนเสาได้บัดนี้ เป็นเศษอิฐเศษหินไป เพราะฉะนั้นก้อนเสาสามก้อนนี่รักษามันให้มันได้ มันจะกินข้างหม้อข้างแกงได้ เฮ็ดให้อยู่แนวกินได้ ประกอบอาหารได้ เอา บ่บอกหลายดอก มันสวย แดดส่องแล้วนี่ แดดฮ้อนแล้วนี่ เอา ตั้งใจรับพร กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่ในสถานที่นี้ เข้ามารบกวนเพิ่น ใช้เพิ่น แต่ก็ซ่อยเหลือกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนะตะยานุภาเวนะ รัตนะตะยะเตชะสา ทุกขาโรคา รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต เตรียมรับน้ำมนต์พร้อมเด้อ ตัวยกรับน้ำมนต์ โต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ทวัง วิช โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เอาบัด